มีระบุ นะครับว่าเป็นอะไร เช่น ข้อที่ 1 จะเขียนชื่อแมตช์ไว้ข้างบนนี้ นะครับ ชื่อแมตช์ผมก็ตั้งไว้ว่า Peg Shooting IPSC Open stage ที่ 3 ชื่อ stage Test RO ปกติแล้ว stage จะมีชื่อ นะครับ ถ้าเป็นแมตช์ใหญ่ๆ ถ้าเป็นแมตช์เล็กๆ เขาขี้เกียจตั้งชื่อเขาก็ใช้เลขเฉยๆ น้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามแต่ถ้าอย่าง แมตช์ใหญ่ๆเนี่ยจะมีชื่อเลย เช่น stage เชียงราย stage เชียงใหม่ นะเวลาเราทำ stage ถ้าเป็นแมตช์ใหญ่ซึ่งนักกีฬาต่างชาติเข้ามาเยอะๆ เราจะตั้งชื่อ stage ให้ เหมือนกับอะไรนะส่งเสริมการท่องเที่ยว เป็นสัญลักษณ์ของไทย สนามช้างป่าก็จะเป็นป่าช้างทั้งหมด สนามไก่ชน อะไรนะ cocking fight นะมันก็จะมีชื่อของเขาอยู่ แต่นั้นส่วนมากจะเป็นระดับเลเวล4ขึ้นไปนะครับ ทีนี้ <coughs> ดูตาราง ตัว P คือ popper popper จำได้ไหมครับ เป็นตัวตุ๊กตา ในสัญลักษณ์จะใช้ตัว P อย่างเดียวคำว่า P คำอันเดียวเนี่ยคือ popper เพราะเป็นเป้าหลักของ ipsc สังเกตดูว่าคะแนน A ไม่มี A มี 1 ช่อง CD ไม่มี CD ไม่มีเพราะอะไร มันล้มอย่างเดียวอะ ถ้าล้มตูม 5 แต้มเลย ไม่ต้องคิดมาก แล้วยิงนัดเดียวด้วย ไม่มี popper แล้วขีด A 2 นัดนะ ไม่มีนะครับ บ้า popper อะไรยิง 2 นัดล้มแล้วได้คะแนน 2 คะแนน ไม่มีนะครับ ไม่มี ต่อไปเป็น PL PL คือ plate plate นะครับ ยิงให้ล้ม ยิงให้ล้มนะครับ ถามว่า popper ยิง 2 นัดได้ไหม ให้ได้ 2 คะแนน คะแนน 2 เท่า ไม่ได้นะครับนาวัดที่นัดเดียว ข้อที่ 1 แต่ plate ทำคะแนน 2 เท่าได้นะครับ แต่ต้องเป็น plate ยึดแน่นและพ่นสีทุกครั้ง ยุ่งยากในการจัดการไม่มีใครทำ ไม่มีใครทำส่วนมากจะทำเป็นประกัน อันนี้ PL plate นะครับ เช่นเดียวกันจะมีเฉพาะช่อง A ล้มปึ้ง 5 แต้ม บางคนยิงเหล็กเยอะๆเนี่ยจะชอบเพราะอะไรคะแนนเต็มแน่นอน แต่ลงมาข้างล่างตัว T คือ target คำว่า target ในภาษาของ ipsc ถ้าพูดว่า target เป้า ให้นึกถึงกระดาษไว้ก่อน เลข target อย่างเดียว นะครับ target ก็จะมีหมายเลขกำกับนะครับ ปกติจะกำกับก็คือในแบบจะเขียนว่าหมายเลข 1 2 3 4 5 จะได้ไม่งงว่า ยิงตัวไหนก่อน แต่เอากันจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้จดเรียงตามนั้น อันนั้นเทคนิคในสนามเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะบางทีจดล้อหนามจดเดินหน้า นะครับ Target ก็จะมี A C D เห็นไหมครับ มีโซนคะแนนครบ ความแตกต่างของคะแนนในการยิงส่วนมากจะอยู่ที่เป้ากระดาษ ฉะนั้นเป้ากระดาษจะเป็นหลัก เพราะมันมีโซนคะแนน ส่วนเพจกับ popper เป็นตัวเสริม เป็นตัวเทคนิค เป็นตัวลูกเล่นนะครับ เพราะมันยิงตุ้ม 5 คะแนนเต็ม ข้อดีของมันก็คือ สมมติเราตั้ง popper ไปเลยไกลๆเลย 3 ตัว โดนไม่โดนจะรู้เลย เพราะมันลงนะแต่กระดาษนี่ไม่เห็น ปึ้งปึ้งเข้าเป้ามา ไม่มีใครรู้นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อรวมกันทั้งหมดแล้วปั๊บเราก็จะมาเขียนตำแหน่งช่องรวมตรงนี้นะครับบรรทัดด้านล่าง ทีนี้มาดูฝั่ง penalty การลงโทษ ฝั่งขวาคือการลงโทษ ฝั่งซ้ายคือคะแนน ไม่มีนักกีฬาคนไหนอยากมีคะแนนในฝั่งนี้ ดูนะครับ อันนี้คือ miss miss คือยิงพลาด ถ้าคะแนนฝั่งนี้ไม่ครบ 2 นัดใน target สมมติมี A มี A มี C แล้วยิงไม่ครบ 2 นัดนะครับ จะต้องมี 1 miss ถ้าคะแนนทำได้ 2 นัดแล้วมี miss ผิดปกติ ไม่ใช่ละ ถือคะแนนเกินทันทีเลย เพราะคุณนับยังไง 3 นัด มี miss ด้วยเหรอ ก็มันยิงไปครบ 2 นัดแล้วจะ miss ยังไง อย่าลืมนะครับ เป้ากระดาษจะยิงกี่นัดก็ตามดู 2 นัดที่ดีที่สุด เพราะคุณยิ่งยิงเยอะเวลาคุณยิ่งขึ้นนะครับ ดู 2 นัดที่ดีที่สุด ดังนั้นถ้าตรงนี้ไม่มีคะแนนต้องมี miss ตรงนี้เนี่ยนะครับ เสร็จปั๊บ อันนี้คือ PT หรือ Penalty Target บางคนเรียก No Shoot เป้าประกัน เป้าขาว ถ้ายิงเข้า PT เป้าขาว ก็จะเติมคะแนนลงไป ประกันนับไม่เกินสับของเป้า เช่น ถ้าประกันเป็นเพลทก็นับ 1 นัด เท่านั้น ประกันเป็นกระดาษจะยิงโดนประกันกี่ครั้งก็ตามนับไม่เกิน 2 นัด เหมือนเป้ากระดาษ เพราะเป้ากระดาษมันนับ 2 นัด เป้าประกันไม่ใช่นับตามรู คือนับตามรูก็ตายสิ คะแนนทำได้เท่าไหร่ ประกันก็นับตามเท่านั้นนะครับ แต่ประกันจะมีมูลค่าสูง เพราะทุกนัดคือ-10แล้วไม่มีโซนคะแนน ไม่ต้องถามว่ายิงเข้าประกันกี่ A ไม่ต้องทั้งแผ่นนั่นคือ A ล้วนๆ นั้นบางครั้งที่เราวางประกันไปนักกีฬาจะกลัวมาก เพราะโดนตรงไหนก็ A อ่ะ แล้ว-10 แต้ม แล้วนึกดูที่ทั้งสนามมี 55 แต้มเข้าประกัน 2 นัดล่อไป 20 แล้ว เหลือ 35 หารด้วยเวลามันจะเหลืออะไร นะครับ เสร็จแล้วนี่อันนี้คือ procedure หรือ PP procedural penalty นะครับ คือผิดวิธี ผิดวิธีคือ ถ้าสมมติวิ่งผ่านเป้าตัวนี้เป้า T1 โดยที่ไม่ยิงอะไรเลย มันก็คือ 2 มิตร การไม่ยิงเป้าอย่างน้อย 1 นัด คือไม่ทำการยิงอะไรคือหายไปเลย ไม่เห็นเป้าตัวนั้นไม่ยิงสักโป๊ะหนึ่ง โดนอีกหนึ่งผิดวิธีถือว่า ยิงเป้าไม่ครบ นั้น ถ้า 2 มิตรจะต้องมี 1 ผิดวิธีเสมอ นะครับ ถ้าไม่ยิงเลย แต่ก็ไม่เสมอไป เพราะว่า 2 มิตรคือยิงตึ้งๆไปแล้ว หายไปเลย แต่ยิง อันนั้นไม่ต้องผิดวิธี แต่ถ้าไม่ยิงเลยเดินผ่านต้องมี 1 ผิดวิธีแถมเข้าไปด้วย แล้วโดยมารยาทคือถ้ามี 1 ผิดวิธีปั๊บเราจะไปเขียนข้างหลังว่าผิดวิธีเพราะอะไร จะได้ไม่ต้องเถียง หลายครั้ง RO ต้องบันทึกทุกอย่างไว้เพื่ออะไร เราเจอกับคนหลายคน ทุกๆคนผ่านมาทุกๆ 3 นาที ยิงเสร็จปั๊บภายใน 3 นาทีปล่อยคนใหม่มา ผ่านไป 5 คนจำได้ไหมว่าคนแรกทำอะไรไว้ ไม่มีทาง บันทึก เสร็จแล้ว <coughs> เราจะมาดูนะครับ กระสุนทั้งหมด A เนี่ยกี่แต้ม C กี่แต้ม D กี่แต้ม รวมมิดกี่แต้ม มันจะต้องได้เท่ากับจำนวนกระสุน แล้วเลขที่เขียนเนี่ย สมมติว่า A เนี่ยได้ 2A เนี่ย อย่าขีด 1 1 นะ มันจะกลายเป็น 11 ซึ่งมันเพี้ยน ไอ้เป้าไม่เท่าไหร่ ดันไปเขียน 2 ผิดวิธีตรงนี้ ผิดวิธีมันบวกขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ เป็น 11 ผิดวิธีนะฮะ ผิดวิธีแล้วลบ 10นะฉะนั้น 2 ก็คือ 2 ขีดเลข 2 ผิดวิธีลบเท่ากับมิดลบ 10 ทุกอย่างการทำโทษคะแนนให้นับเป็น 2 เท่าของคะแนนเต็ม นัดนั้นเสมอ 2 เท่าของคะแนนเต็มในนัดนั้น ดังนั้น ถ้าเป้าบางตัวที่ยิงนัดเดียวแล้วได้ 10 แต้ม ลบจะเป็นลบ 20 ทันที 2 เท่าของคะแนนนั้นไม่ได้บอกว่าลบ 10 นะครับ 2 เท่าของคะแนนนัดนั้น ใช่ ในลูกซองกดลูกซองเป้าบางตัวเราตั้งไว้ไกลมากซึ่งยังยิงยากเราบอกตัวนี้มีค่าลบ 10 เอ้ยมีค่า 10 แต้มถ้ายิงล้ม แต่ถ้ามิด มีสิทธิ์ลบ 20 เพราะคะแนนได้ 10 ไม่เอาก็ลบไป 20 2 เท่าของคะแนนเต็มนัดนั้น คะแนนเต็มด้วยนะครับ ไม่เอา A C D นะครับ 2 เท่าของคะแนนเต็มนัดนั้น แล้วอันนี้ดูนะครับ อันขวามือ time time คือเวลาที่ยิง กี่วินาที อันนี้คือเวลายิงที่บอกเวลาหายไปตัวนี้ ถ้าคุณไม่จดเวลาให้เขาไม่รู้เวลายิงจะเอาตัวไหนไปหาร reshoot อย่างเดียว คนจดคะแนนผิดบางคนบอกเป็น RO เริ่มต้นจากจดคะแนนจดคะแนนต้องละเอียดนะครับ ถ้าผิดนี่ reshoot แล้ว reshoot 1คนเสียเวลา คุณจดผิดไป10คน reshoot คนละ3ทีล่อไป30นาที คิดง่ายๆเวลากินเบียร์หายไปครึ่งชั่วโมง นึกเอาแล้วกัน แล้วมันเดือดร้อนกันทั้งแมตช์ นะครับเดือดร้อนกันทั้งแมตช์ RM ก็ต้องวิ่งมาทำไมเกิด reshoot ทำไมเกิด reshoot วิ่งหาหลักฐาน RM จะส่วนมากมักจะพยายามไม่ให้ reshoot เช่นคะแนนหายเวลาหายเอาไปดูที่มีบันทึกไหม ตอนหลังเลยต้องสอนเลยว่าถ้าจะถ่ายวิดีโอนะให้ถ่ายจนถึงเวลาเขาขานคะแนนด้วยขานเวลาด้วยมันจะได้มีบันทึกเผื่อคะแนนขาดหายไปนะครับ ต่อไปด้านล่างอันนี้คือชื่อของนักกีฬานะครับมันจะมีชื่อมี category senior นะครับอะไรต่างๆแต่ปกติแล้วเราจะใช้เป็นสติ๊กเกอร์ซึ่งพิมพ์ไม่เสร็จก็แปะโป๊ะลงไป ง่ายไม่ต้องเขียน ไม่งั้นนักกีฬาต้องนั่งเขียน ทุกใบเดี๋ยวไม่รู้ว่าของใคร แต่มันจะมีตัวข้างล่างด้านล่างเนี่ยที่เป็นด้านล่างเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นสำเนาเนี่ย บางทีเราแปะติ๊กเกอร์ด้านบนตัวจริงแต่ข้างล่างไม่แปะ นะครับวิธีง่ายๆเลยคือนักกีฬาหมายเลขอะไรเราเขียนข้างล่างลงไปเลย นะครับอันนี้คือแบบโบราณนะแบบพื้นฐานนะ ตอนนี้ระบบใหม่ตอนนี้เราซื้อแท็บเล็ตแจกหมดแล้ว คือใช้แท็บเล็ตจดเลย นั้นทุกอย่างจะเข้าระบบทันทีคนสุดท้ายยิงเมื่อเขากด password ปังคะแนนจะประกาศขึ้นทั่วโลกทันที ตรงนี้คือนักกีฬาเซ็นฮะ competitor sign ตรงนี้ RO เซ็นใครจับเวลา time of day ตัวนี้แหละคือเวลาที่เขายิง เวลายิงกี่โมง competitor คือ นักกีฬา อันนี้ RO คนจับเวลา และ time of day หมายถึงว่า ตอนนั้นน่ะเขายิงเวลากี่โมง เพราะอย่างที่บอกว่ามีผลตรงที่ว่า ถ้าเราไม่จดเวลาตัวนี้และเกิดการประท้วงก็สามารถประท้วงได้ตลอดเวลา จนกว่าจะหมดวัน ยิง9โมงเช้าประท้วงยัน5โมงเย็นก็ได้เพราะเราไม่เขียนเวลานะครับ เอาละ ทีนี้เราจะเริ่มยิงจริง